คำเตือน คลิปนี้จัดทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่ได้แนะนำให้ทำตาม ควรใช้วิจารณญาณในการรับชม
มากลับมากันอีกครั้งกับเกมตีตุ่นนะครับ วันนี้มี 2,000 point มาจัดหนักจัดเต็มกันเลยเนาะก็เดี๋ยวนี้เป็นไงเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยดีกว่านะไปขอขึ้น 15 แล้วกันนะครับสำหรับใครที่อยากจะท้าผมนะครับผมแบบว่าทำคอนเทนต์แบบไหนอะไรยังไงก็สามารถ คอมเมนต์ลงมาที่ด้านล่างได้เลยนะ แล้วเดี๋ยวผมจะพยายามมาลองเล่นดูนะครับผมว่าผมทำได้หรือเปล่านะแต่ในวันนี้เนี่ยขอ15นะครับผมกับตีแบบบวกตีล็อกไปเลยนะ มาลองดูว่าผมจะได้ปะโอ้โหโดนแย่งว่ะ แม่งเอ้ยความรัวน่าจะรัวไม่ทันนะครับเขาน่าจะได้ก่อนเนาะ โอเคไม่เป็นไรเราตีตัวอื่นไปก่อนครับผม วินาทีนี้ โอ้โหตัวเล็กไม่ค่อยติดเลยว่ะวันนี้ เชื่อวันนี้ผมโดนกินปะเนี่ยอุ้ยแต่ว่ากระต่ายก็มาอยู่นะครับ อัศวินนี่ไงอัศวินมาผมสวย มาราชินีราชินีว่ะราชินีว่ะทุกคน ขอตีแย่งหน่อยได้ไหมมานี่มานี่มาดิ โอ้โหราชินีไม่มาว่ะยังไงราชินีคือราชินีนะผมยังอึดเหมือนเดิมนะ โอเค ไปนี่ไงมาแล้วผมราชินีโอเคสวยงามมากครับจังหวะนี้ตอนนี้อยู่ที่ 3,500 แล้วนะ ดูต่อดูต่อดูต่อ ราชาน่าจะยากว่ะไหนอัศวินมาป่ะอัศวินไม่ได้นะผม อุ้ยโอ้โหรอดในราชาแตกจริงด้วย ตอนนี้ผมก็เริ่มแย่นะตอนนี้เหลืออยู่ที่ 2,800 เองครับ นี่ไงอัศวินมาครับตอนนี้กลับไปที่ 3,600 แล้วไป โอ้โหไม่ขึ้นเลยวะ จังหวะนี้เริ่มไม่ขึ้นแล้วนะครับ อุ้ยโอ้โหทีนี้ตัวกลางเหรอ เหนียวแข็งมาไหมไม่มาผมเฮียลดจนได้ผมว่าวันนี้น่าจะถึง 4,000 น่าจะยากนะครับงั้นเอาถึงประมาณ 3,500 แล้วกันคลิปนี้ พยายามดึงกลับมาที่ 3,000 ให้ได้นะครับผม ก็ไม่รู้นะว่าทำได้หรือเปล่านะครับต้องลองกันดูเรื่อยๆเนาะ โอเคกระต่ายมาสวย เฮียโอ้โหตึงมือจัดว่ะ โอ้โหยกได้ 3,500 เลยเอาขึ้น 3,000 เหมือนเดิมก่อนดีกว่า โอ้โหไม่เข้าเลยว่ะ ไม่มีทรงดูเข้าเลยเฮ้ย โอ้โหไม่ได้จริงครับ ไม่ไหวว่ะทุกคน เฮียตอนนี้อุ้ย 3,000 มาครับผมจากราชาครับโอเคสวยมากสวยมากสวยมาก เมื่อกี้เหมือนได้มา 2,000 นะแต่ มันก็เริ่มลดอะเนาะ โอเคได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่เอาวะขึ้นมา 3,000 ให้นะครับ โอ้โหตึงมือจัดเลยวะตอนนี้ เชื่อผมว่าผมต้องตีตัวใหญ่ๆจริงๆว่ะทุกคนตัวเล็กๆไม่ได้ละนี่ไง900โอเคเกือบแล้วเกือบแล้วเกือบแล้ว อุ้ยอีก900โอเคตอนนี้กลับมาที่ 3,300 แล้วครับ มาดูผม 3,500 ไหวไหมถ้าไม่ไหวก็พอที่ 3,000 เลยครับผม ไปเล่นต่อนะ โอเค น่าจะประมาณนี้ทุกคนก็ได้มาที่ 3,000 นะครับผมเป็นที่เรียบร้อยนะ ก็ถือว่าโอเคอยู่แล้วกันนะทุกคนในคลิปนี้งั้นวันนี้ผมขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะทุกคนแล้วเดี๋ยวเราค่อยเจอกันใหม่นะในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับบาย